ตอนที่ยี่สิบเดินทางกลับ ในเมืองที่เต็มไปด้วยผู้คนเย่หยวนยืนอยู่หน้าประตูเมืองข้างๆเขาปราณเป็นเย่ฮานและท่านแม่ที่กำลังร่ำลาลูกชายของพวกตนกันอยู่ หยวนเอ๋อแม้จะเดินทางเพียงครึ่งวันแต่อย่าได้ประมาทไปด้วยนิสัยของเจ้าตงไห่ยิ่งไม่ควรประมาทเด็ดขาดวีรกรรมของเจ้าในครั้งนี้มันสร้างความอัปยศต่อเจ้าตงไห่มากดังนั้นยิ่งต้องระวังเป็นพิเศษข้าจึงส่งอาปิงและอาฉางเดินทางไปพร้อมกับเจ้าด้วยทั้งสองติดตามข้ามาก็หลายปีข้าจึงวางใจสองคนนี้ที่สุดพวกเขาจะไปติดตามเจ้าตลอดการเดินทาง เย่ฮานพยายามวางแผนรับมือให้รอบคอบที่สุดเพื่อปกป้องลูกของตน หวังตงไห่รู้นิสัยของเย่ฮานเย่ฮานก็รู้นิสัยของหวังตงไห่ดีดังนั้นเขาจึงส่งลูกน้องคนสนิททั้งสองไปคุ้มกันเย่หยวนแต่ในท้ายที่สุดก็ถูกปฏิเสธโดยเจ้าตัว ท่านพ่อมันเป็นเพียงการเดินทางสั้นๆนอกจากนี้ยังมีพี่ถางร่วมทางด้วยอีกแม้ว่ามันแค้นเคืองพวกเราเพียงใดแต่ก็ไม่มีทางส่งคนมาสังหารข้าซึ่งซึ่งหน้าขนาดนี้แน่ เย่หยวนยังคงปฏิเสธพร้อมรอยยิ้มสีบางหยวนเอ๋อฟังที่ข้าพูดนิสัยของเจ้าตงไห่ทั้งชั่วช้าและเลือดเย็นเป็นที่สุดหาใช่เรื่องแปลกหากมันจะมาโจมตีเจ้าซึ่งซึ่งหน้าและมิใช่เรื่องแปลกหากมันจะส่งคนมาลอบฆ่าอย่างไร้ศักดิ์ศรี เย่ฮั่นพยายามอธิบายถึงความเป็นจริงเพื่อโน้มน้าวลูกของตน ทั้งคู่เคยเกือบสูญเสียลูกของตนไปแล้วครั้งหนึ่งและพวกเขาก็ไม่ต้องการให้มันเกิดเรื่องเช่นนั้นขึ้นอีก อย่างไรก็ตามเย่หยวนก็ยังคงยิ้มและส่ายหัวแสดงให้เห็นว่าไม่ว่าอย่างไรเขาก็ยังคงยืนยันคำเดิม เจ้านี่มันหัวแข็งจริงๆเย่ฮานทราบดีเย่หยวนในตอนนี้หาใช่เย่หยวนที่ไม่เอาถ่านแบบในอดีตบางทีอาจมีอะไรเกิดขึ้นในระหว่างตอนที่เขาโดนพิษครั้งนั้นเมื่อวานนี้ ตอนลูกชายของตนปรากฏตัวขึ้นต่อหน้าเขาเย่ฮานเองก็ตกใจอย่างมากเช่นกันเมื่อสัมผัสถึงพลังปราณของลูกตนเองยามนั้นแทบไม่เชื่อสายตาลูกของตนจะสำเร็จอาณาจักรแก่นแท้แห่งลมปราณระดับสามได้แล้วแม้เขาจะรู้ว่ามีเซียนมาเข้าฝันและสอนสั่งลูกเขาแต่เขาก็ไม่คิดเลยว่าลูกของตนจะพัฒนาได้รวดเร็วเหลือเชื่อขนาดนี้ แต่เมื่อลองพินิจคิดดูให้ดีท่านเซียนคนนั้นอาจมีเคล็ดวิชาลึกลับมาถ่ายทอดให้ลูกของตนจึงทำให้พัฒนาได้รวดเร็วเช่นนี้ยามคิดได้แบบนั้นเย่ฮานก็รู้สึกสบายใจขึ้นมากโขบางทีลูกของตนในตอนนี้อาจได้เรียนรู้สิ่งต่างๆมากมายจนเกินกว่าจะเป็นเย่หยวนคนเดิมที่เย่ฮานรู้จักไปแล้ว เช่นนั้นก็ช่างมันเถิดบางทีเจ้าก็จำเป็นต้องการเผชิญและแก้ไขปัญหามันด้วยตนเองเสียบ้างลูกชายของพวกเราก็ไม่ใช่เด็กน้อยดั่งเมื่อก่อนแล้ว เย่ฮานถอนหายใจเย่หยวนได้คำนับพ่อและแม่ของตนก่อนจะออกเดินทางไปพร้อมกับถังอวี่และลู่เอ๋อ เย่หยวนรู้ดีว่าการเดินทางในครั้งนี้จะไม่ราบรื่นอย่างแน่นอนแต่เขาก็ต้องการที่จะเผชิญกับมันด้วยตนเองเขาอยากใช้โอกาสนี้เพื่อทำให้ตนเองแกร่งขึ้น เย่หยวนในตอนนี้เป็นผู้แตกฉานในด้านโอสถและจากประสบการณ์ที่สั่งสมมานานทำให้เขาเห็นและเรียนรู้สิ่งต่างๆมามากมายรวมไปถึงวรยุทธการต่อสู้อีกด้วยแม้เขาจะเรียนรู้สิ่งต่างๆมามากมายแต่ก็ใช่ว่าเขาจะแข็งแกร่งเสมอไปมิเช่นนั้นเย่หยวนคงกลับขึ้นสู่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไปนานแล้ว ในชีวิตก่อนหน้าเขาเอาแต่ศึกษาเรื่องโอสถจนละเลยเรื่องศาสตร์แห่งการต่อสู้ แม้ในดินแดนศักดิ์สิทธิ์จะมีวรยุทธการต่อสู้ที่สูงส่งมากมาย แต่ในเมื่อเขาไม่สนใจที่จะฝึกมันก็ไร้ประโยชน์ เขาจะนำสิ่งที่ได้ศึกษาจากชีวิตก่อนหน้ามาเปลี่ยนให้เป็นความแข็งแกร่งแก่ตัวเขา เย่หยวนรู้ดีว่าในตอนนี้เขาจะต้องสู้ สู้และสู้เท่านั้น หนทางเดียวที่จะชำระแค้นในอดีตได้คือการเดินหน้าต่อสู้ไปเรื่อยๆ เขาจะต้องแข็งแกร่งมากกว่านี้แกร่งกล้ามากพอที่จะฆ่าคนทรยศและกลับขึ้นสู่จุดสูงสุดแห่งดินแดนศักดิ์สิทธิ์อีกครั้ง หากไร้ซึ่งประสบการณ์สัพประยุทธ์ต่อสู้ของจริงแล้วล่ะก็ เย่หยวนก็จะไม่มีวันแข็งแกร่งขึ้น และทุกสิ่งที่ฝึกปรือมาก็จะไร้ประโยชน์ทันที ดังนั้นเขาไม่ต้องการเติบโตภายใต้การปกป้องของเย่ฮันอยู่แบบนี้ และนั้นก็ยังเป็นเหตุผลที่เขาเลือกที่จะกลับไปยังสำนักตันอู่เพื่อแข่งขันกับเหล่าผู้มีพรสวรรค์คนอื่นๆ และการเดินทางไปยังสำนักตันอู่นี่แหละ คือความท้าทายแรกของเขา สำนักตันอู่ไม่ได้ตั้งอยู่ภายในรัฐฉิน แต่ตั้งอยู่ทางตอนเหนือที่ห่างจากรัฐฉินประมาณร้อยลี้ บริเวณใกล้กับป่าปลิดชีพมันคือสถานที่รวบรวมเหล่าผู้มีพรสวรรค์มากมาย เย่หยวนกับกลุ่มของเขาไม่ได้รีบร้อนเดินทางแต่อย่างใด พวกในทางกลับกัน เขาทั้งสามขี่ม้าเที่ยวชมบรรยากาศโดยรอบอย่างสบายอกสบายใจ อ๋อ ข้ายังไม่ได้แสดงความยินดีเลยข้าขอแสดงความยินดีที่ท่านพี่ถังสามารถบรรลุอาณาจักรแก่นแท้แห่งปราณระดับห้าได้สำเร็จ เดิมทีพลังปราณของถังอวี่นั้นอยู่จุดสูงสุดของระดับสี่แล้ว และเมื่อเขาได้กินโอสถทลายลมปราณที่เย่หยวนให้ไปเมื่อวานนี้ มันจึงทำให้เขาสามารถบรรลุระดับห้าได้สำเร็จ แต่หากไม่ได้โอสถของเย่หยวนช่วยไว้ละก็ แม้จะให้เขาฝึกฝนมากแค่ไหนเขาก็ไม่มีทางสำเร็จระดับห้าได้เร็วแบบนี้แน่นอน ไม่ใช่เพราะตัวข้าเลยเพราะโอสถที่ท่านให้ข้าต่างหาก โอสถที่ท่านให้มันช่างวิเศษโดยแท้ กล่าวได้ว่าฤทธิ์ของมันเหนือกว่าโอสถทลายแก่นแท้แห่งปราณหลายเท่าเลยทีเดียว ข้ากินไปแค่เม็ดเดียว ก็สามารถสำเร็จระดับห้าได้อย่างง่ายดาย จนถึงขณะนี้เขายังจำความรู้สึกเมื่อกลืนมันลงไปได้อยู่เลย หลังจากที่กลืนมันเข้าไป พลังปราณทั่วร่างของเขาก็ได้พลุ่งพล่านขึ้นในทันที เขารู้สึกได้ทันทีว่าพลังปราณของเขานั้นแกร่งขึ้น เขาเข้าใจแล้วว่าทำไมเย่หยวนจึงสามารถบรรลุได้ถึงสองระดับย่อยในชั่วข้ามคืน แต่สิ่งที่เขาไม่รู้เลยก็คือเย่หยวนนั้นได้กินโอสถทลายลมปราณขั้นยอดเยี่ยมไปหมดแล้ว นอกจากนั้นปริมาณที่เย่หยวนกินลงไปยังมากว่าที่ถังอวี่กินหลายเท่านัก ซึ่งโอสถเหล่านี้ยังเหมาะสำหรับผู้ที่ยังมีพลังไม่เกินอาณาจักรแก่นแท้แห่งปราณระดับหก ในแต่ละระดับแห่งอาณาจักรแก่นแท้แห่งลมปราณนั้นไม่ใช่ว่าจะสามารถสำเร็จกันได้ง่ายๆอย่าง หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองยิ่งระดับของคุณสูงขึ้นเท่าไหร่ มันยิ่งจะต้องใช้พลังปราณมากขึ้นเรื่อยๆตามระดับที่คุณอยู่เท่านั้น เช่นหากอยู่ในระดับห้าและต้องการไปยังระดับหก จะต้องเริ่มเก็บตั้งแต่ระดับหนึ่งไปยังห้าใหม่ ถึงจะสามารถเริ่มต้นไปยังระดับหกได้ และพลังปราณของเย่หยวนก็ยังอยู่เพียงระดับสามเท่านั้นเอง ฮ่าฮ่าฮ่าเจ้าก็อย่าสร้างเรื่องให้ข้าล่ะท่านพี่ถาง เมื่อกลับไปยังสำนักตันอู่แล้ว ห้ามไปบอกเรื่องนี้กับใครเด็ดขาด หวังตงไห่มั่นใจว่าจะสามารถล้มหอโอสถได้โดยยาผสานแก่นแท้ของตน แต่โอสถทลายลมปราณของเย่หยวนนั้นเหนือชั้นกว่าโอสถผสานแก่นแท้อยู่มาก หากตงไห่จำหน่ายโอสถของตนออกไปแล้วก็ มันก็คงถึงคราวที่เย่หยวนจะต้องเปิดเผยความลับนี้เป็นแน่ ชีวิตก่อนหน้าของเย่หยวนเขาใช้เวลาและความพยายามเนิ่นนานยิ่งกว่าจะก้าวขึ้นยืนอยู่บนจุดสูงสุดได้ ดังนั้นเขาจึงมองคนออกว่าแต่ละคนมีนิสัยใจคออย่างไรเว้นแต่ผู้ทรยศคนนั้น ดังนั้นในตอนนี้แม้เขาจะอยู่กับถังอวี่ไม่นาน แต่เขาก็มองถังอวี่ออกในทันทีว่าเป็นคนแบบไหน ถังอวี่เป็นผู้ที่มีความกตัญญูอันน่ายกย่อง และแน่นอนว่าเขาไม่ใช่พวกมีเล่ห์เหลี่ยมแต่อย่างใด ยิ่งไปกว่านั้น ถังอวี่ก็ยังเชื่อใจในตัวเย่หยวนมากอีกด้วย ตัวเย่หยวนเองก็เห็นถึงพรสวรรค์ของถังอวี่ นั้นเป็นเหตุผลว่าทำไมเย่หยวนจึงมอบโอสถทลายลมปราณให้แก่ถังอวี่ แน่นอนว่าเวลาเย่หยวนทำอะไรมักจะคิดล่วงหน้าเสมอ และในตอนนี้เย่หยวนก็มีพวกของตนถึงสองคนแล้ว หลังจากที่ตนกลับไปยังสำนักตันอู่ แน่นอนว่าเพียงตัวคนเดียวไม่สามารถจะจัดการกับปัญหาได้หมด หากเขามีพวกที่เชื่อถือได้แม้จะไม่มากแต่ก็ย่อมทำอะไรได้ง่ายขึ้นแน่นอน อย่ากังวลไปเลยท่านถังอวี่คนนี้แยกแยะผิดชอบชั่วดีเป็น ข้าตระหนักดีว่าทำไมถึงเปิดเผยเรื่องยานี้ไม่ได้ อ๋อท่าน ข้ามีคำถามนะทั้งทั้งที่ท่านมีความสามารถขนาดนี้แล้วแท้ๆแต่ไฉนยังจะกลับไปสำนักตันอู่อีกล่ะ ถังอวี่หาใช่คนโง่เมื่อเขาได้เห็นถึงความสามารถที่เหนือชั้นเช่นนี้ของเย่หยวน และเขาก็มั่นใจว่าความสามารถนั้นอยู่เหนือกว่าทุกคนในรัฐฉินไปแล้ว แต่ทำไมเย่หยวนยังต้องการกลับไปยังสำนักตันอู่อีก แต่ถังอวี่ก็ยังมีอีกคำถามหนึ่งที่ยังคาใจเขาอยู่และเขาก็ไม่กล้าถามเย่หยวนออกไป เพราะเกรงว่าเย่หยวนจะเข้าใจเขาผิดไป นั่นคือเรื่องที่เขาเรียนรู้สิ่งเหล่านี้มาจากไหนกันแน่ และยังไม่รวมถึงเรื่องโอสถที่ใช้รักษาพ่อเขาอีก โอสถชนิดนั้นมันไม่เคยปรากฏขึ้นมาก่อนในรัฐฉิน หรือแม้แต่โอสถทลายลมปราณนี่อีก ถังอวี่รู้ดีว่าโอสถเหล่านี้ขนาดเย่ฮานผู้เป็นพ่อเย่หยวนก็ยังไม่สามารถหลอมขึ้นมาได้ อย่างไรก็ตามเขาก็ไม่กล้าถามคำถามเหล่านี้ออกไป และปล่อยให้คาใจแบบนี้ต่อไปเว้นแต่เย่หยวนจะเอ่ยเรื่องนี้ขึ้นมาเอง เนื่องจากเรื่องเหล่านี้มันเป็นเรื่องส่วนตัว สำนักตันอู่นั้นเป็นสถานที่ที่รวมเหล่าหัวกะทิในรัฐฉิน ดังนั้นข้าจะพลาดโอกาสเช่นนี้ได้อย่างไร ฮ่าฮ่าในความคิดของข้าแม้พวกเขาจะเก่งแค่ไหน แต่พวกเขาก็ดูด้อยค่าไปเลยเมื่อเทียบกับนายน้อยเย่ เย่หยวนได้ส่ายหน้าและกล่าวสั้นๆว่า เหนือฟ้ายังมีฟ้าเสมอ เป็นเพราะข้าโชคดีต่างหากที่พบเจอกับบางสิ่ง นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมข้าถึงเปลี่ยนแปลงตนเองได้ขนาดนี้ แต่ความแข็งแกร่งของข้าก็ยังอ่อนแอยิ่งนัก หัวกะทิที่ไม่สามารถพัฒนาตนเองต่อได้ ในท้ายที่สุดก็เป็นได้แค่บันไดหินให้แก่ผู้อื่นเท่านั้น เมื่อถังอวี่ได้ยินเช่นนั้นเขาก็เข้าใจถึงเหตุผลที่เย่หยวนยังต้องการไปสำนักตันอู่ และในเวลาเดียวกัน เขาก็รู้สึกชื่นชมเย่หยวนอย่างมากกับคำพูดที่กล่าวไปเมื่อครู่ ในความเป็นจริงเย่หยวนก็ไม่อยากจะหลอกคนอื่นว่าที่เขาเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้เป็นเพราะโชค แต่หากเขาพูดความจริงออกไปก็ไม่มีใครเชื่ออยู่ดี และสำหรับเย่หยวนในตอนนี้เขาต้องการที่จะล้างพิษที่ยังตกค้างอยู่ในร่างกาย ซึ่งเป็นเรื่องที่ยากมาก ในหมู่หัวกะทิแห่งสำนักตันอู่พวกเขาแต่ละคนต่างหยิ่งยโสเป็นอย่างมาก และในสายตาพวกเขาคนอื่นๆเป็นเพียงพวกสวะไร้ฝีมือเท่านั้น ถังอวี่เชื่อว่าในไม่ช้า เย่หยวนจะสามารถฉายแววแสดงความสามารถอันเหลือเชื่อของเขาออกมาให้เป็นที่ประจักษ์ได้ภายในสำนักตันอู่ และแม้แต่พวกหัวกะทิเหล่านั้นก็ยังไม่อาจเทียบเคียงเขาได้ เอาล่ะ คิดว่าพวกเจ้าคงจะเหนื่อยกันแล้ว หลังจากที่เดินทางมาสักพักหนึ่ง พักสักหน่อยเป็นอย่างไร จู่ๆเย่หยวนก็ตะโกนออกมาในขณะที่ถังอวี่ยังคงคิดเรื่องพรสวรรค์ของเย่หยวนไปเรื่อย ตอนที่ ยี่สิบเอ็ด นักฆ่าระดับทองแดง โชวอหยินหัวเสียอย่างมากตั้งแต่สองวันที่แล้ว ในฐานะนักฆ่าระดับทองแดงแห่งโมซาน กลุ่มเป้าหมายที่ต้องไปสังหารล้วนเป็นนักสู้อาณาจักรแก่นแท้แห่งปราณระดับเจ็ดขึ้นไปทั้งสิ้น แต่ภารกิจในครานี้ที่เขาได้รับดันให้ไปสังหารพวกมือใหม่อย่างแก่นแท้แห่งปราณระดับหนึ่ง ขึ้นชื่อว่าเป็นนักฆ่าระดับทองแดง มันแสดงให้เห็นถึงความสามารถที่ได้รับการยอมรับในกลุ่มนักฆ่าระดับหนึ่งแล้วและพลังของโชวอหยินอยู่ในระดับแก่นแท้แห่งปราณระดับเจ็ด ดังนั้นเป้าหมายส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในระดับเดียวกับเขาหรือบางทีอาจจะมากกว่าด้วยซ้ำ แต่ในคราวนี้ภารกิจของเขาคือการสังหารมือใหม่ ทำให้ภารกิจนี้คือหนึ่งในความอัปยศของเขา โชวอหยินเป็นนักฆ่าที่ทะเยอทะยาน เป้าหมายของตนคือการขึ้นเป็นนักฆ่าระดับทองคำ ดังนั้นการฝึกฝนในโมซานที่เขาได้รับจึงค่อนข้างหนักหน่วง การปกปิดร่องรอยและการปลิดชีพภายในการโจมตีครั้งเดียว เขาได้ศึกษาสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดด้วยความเพียรพยายาม นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเขาถึงแข็งแกร่งได้รวดเร็วเช่นนี้ เพื่อกระตุ้นศักยภาพของตนโชวอหยินมักจะขอรับภารกิจที่ท้าทายอยู่เสมอ และเคยมีครั้งหนึ่งเขาได้รับภารกิจที่มีเป้าหมายเป็นถึงแก่นแท้แห่งปราณระดับเก้า แต่ภารกิจนั้นก็ทำอันตรายเขาไม่ได้เลยแม้แต่รอยขีดข่วน จึงทำให้กลุ่มนักฆ่าหันมาสนใจเขามากขึ้นและส่งภารกิจให้เขามากขึ้นนับตั้งแต่นั้น แต่ในคราวนี้เป้าหมายของเขาเป็นแค่มือสมัครเล่นที่ไม่มีความสามารถใดๆและเป้าหมายอายุยังแค่ สิบห้า ปีแถมพลังก็อยู่เพียงแก่นแท้แห่งปราณระดับหนึ่งเท่านั้น ดูอย่างไรเป้าหมายในคราวนี้ก็เป็นเพียงแค่เศษโคลนเท่านั้นแท้ๆหากนายจ้างไม่ยัดเงินมามากขนาดนี้ เขาคงปฏิเสธไปนานแล้ว และในเมื่อมันต้องทำเขาเพียงแค่กระดิกนิ้วก็สามารถจัดการเศษโคลนนี้ได้แล้ว แต่อย่างไรก็ตามด้วยความเป็นมืออาชีพของโชวอหยิน เมื่อเขารับมาแล้ว เขาก็ต้องทำมันให้ดีที่สุดและตอนนี้เขาก็เตรียมการทุกอย่างไว้หมดแล้ว นักฆ่ามากมายต่างใช้เลือดของพวกเขาในการสั่งสอนและหล่อหลอมโชวอหยินขึ้นมา ดังนั้นการออกไปทำภารกิจในครั้งนี้มันเหมือนกับการที่สิงโตออกไปล่ากระต่าย ในอดีตที่ผ่านมาได้มีนักฆ่าระดับทองแดงจากโมซานมากมายที่ออกไปฆ่าเป้าหมายกันซึ่งซึ่งหน้าเพียงเพราะพวกเขาดูถูกเป้าหมายของตนมากเกินไป จนในท้ายที่สุดก็จบลงด้วยความตายของพวกเขาเอง นอกจากนี้เขายังได้คาดการณ์อีกว่า พ่อของเป้าหมายได้วางแผนป้องกันโดยการส่งคนมาคุ้มกันเป้าหมายอย่างแน่นอน ซึ่งเรื่องนี้มันสร้างความลำบากต่อโชวอหยินอย่างมาก แต่ถึงกระนั้นโชวอหยินก็ยังคงมั่นใจอย่างมากในฝีมือการฆ่าของตน ตราบเท่าที่สภาพอากาศเป็นใจและสภาพภูมิศาสตร์ในบริเวณนั้นจะไม่ลำบากต่อการซุ่มโจมตีจนเกินไป เขามั่นใจอย่างมากว่าจะสามารถลอบสังหารเป้าหมายได้แน่นอน แต่เมื่อได้มาเห็น ใครจะคิดว่าพ่อของเป้าหมายจะโง่เช่นนี้ ในการส่งคนคุ้มกันมาสองคนแถมหนึ่งในนั้นจะเป็นหญิงสาวอีกด้วย ฮึฮึเจ้าได้ก้าวขามายังปรโลกข้างหนึ่งแล้ว และในตอนนี้เจ้าก็ไม่อาจถอยกลับได้อีกแล้ว ในขณะนี้โชวอหยินกำลังมองกลุ่มของเย่หยวนจากที่ไกลๆเรารู้สึกตื่นเต้นอย่างมากจนหัวใจของเขาแทบพุ่งออกมา หลังจากที่พวกเขาออกจากเมืองได้สักพัก โชวอหยินก็ได้เฝ้าติดตามพวกเขาไปเรื่อยๆ โดยยังไม่คิดลงมือใดๆ โชวอหยินได้ตรวจสอบเส้นทางจากตัวเมืองไปยังสำนักตันอู่เรียบร้อยหมดแล้ว และเขาก็กำหนดจุดที่ใช้เป็นที่ลอบสังหารเรียบร้อย พวกเจ้าไม่ต้องกังวลข้าจะให้เวลาพวกเจ้าไปชื่นชมและเพลิดเพลินกับทัศนียภาพบนโลกมนุษย์ให้เต็มอิ่มก่อนที่ข้าจะส่งพวกเจ้าไปยังปรโลก ฮ่าฮ่า จงสนุกกับชีวิตที่ยังเหลืออยู่ให้เต็มที่กันซะ จงใช้เวลาชีวิตที่ยังเหลืออยู่ทำในสิ่งที่พวกเจ้าอยากทำไปเถิด โชวอหยินหัวเราะลับๆภายในใจอย่างเลือดเย็น เมื่อโชวอหยินเห็นว่าพวกเขาใกล้จะมาถึงสำนักตันอู่แล้ว โชวอหยินจึงเริ่มเคลื่อนไหว เขาได้ไปยังจุดที่ตนเตรียมการไว้ตรงข้างหน้าพวกเย่หยวน เขาได้วิเคราะห์เส้นทางเป็นเวลานานก่อนลงมือจริง และเขาก็คิดแล้วว่าจุดจุดนี้คือจุดลอบสังหารที่ดีที่สุด บริเวณที่โชวอหยินดักซุ่มนั้นเป็นบริเวณที่มีโขดหินขนาดใหญ่มากมาย มันจึงง่ายต่อการลอบสังหารอย่างมาก ในตอนนี้เขาเตรียมพร้อมที่จะปลิดชีพเย่หยวนโดยการโจมตีเพียงครั้งเดียว ทางด้านขวามือของเขากลุ่มของเย่หยวนกำลังเดินทางมาใกล้จุดที่เขาวางไว้แล้ว เอาล่ะ ถึงเวลาตายของพวกเจ้าแล้ว ในขณะที่โชวอหยินกำลังจะพุ่งตัวออกไปเขาก็ตกใจอย่างมาก เอาล่ะ คิดว่าพวกเจ้าคงเหนื่อยกันแล้วหลังจากที่เดินทางกันมาสักพักได้ พักเสียหน่อยว่าอย่างไร คำพูดเหล่านี้ได้ลอยออกไปเข้าหูของโชวอหยินเข้า ไร้เสียงตอบรับใดๆ เจ้าเด็กคนนี้ มันรู้แผนการของข้าอย่างนั้นหรือ พวกมันคงพยายามล่อลวงให้ข้าออกไปอย่างนั้นหรือ ฮึฮึต้องใช่แน่ๆ ดูเหมือนนะว่าโชวอหยินจะประเมินเจ้าเด็กคนนี้ต่ำเกินไป เจ้าเด็กนั้นคงรู้ตั้งแต่แรกแล้วว่า จะมีคนส่งนักฆ่ามาปลิดชีพเขาดังนั้นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเจ้าเด็กนั้นถึงส่งคนคุ้มกันแค่สองคนเท่านั้น เพราะคนคุ้มกันที่เหลือได้ซุ่มติดตามเจ้าเด็กนั้นมาตลอด แต่ข้าไม่รู้สึกเลยสักนิด แต่มันเป็นไปได้จริงๆหรือนี่ และอย่างมากพลังของคนติดตามที่เหลือก็คงพอๆกับเจ้าเด็กนั้น เพราะเป็นไปไม่ได้เลยหากพวกที่เหลือจะซุ่มติดตามโดยที่ข้าไม่รู้ตัว เว้นแต่จะมีพลังที่พอๆกับเจ้าเด็กนั้น ในฐานะนักฆ่าระดับทองแดงแห่งโมซาน โชวอหยินมั่นใจในความสามารถการพรางตัวของตนอย่างมาก หากพวกที่ซุ่มติดตามมีพลังระดับอาณาจักรหลอมรวมวิญญาณแล้วก็ ก็เป็นไปได้อยู่ที่พวกเขาจะสามารถซ่อนพลังตนเองจากสายตาโชวอหยินได้ แต่จากที่ดูแล้ว ผู้คุ้มกันที่อยู่ใกล้ตัวเป้าหมายที่สุดย่อมมาจากเก่งที่สุด และทั้งสองคนนั้นก็มีพลังอยู่แค่อาณาจักรแก่นแท้แห่งปราณเท่านั้น ดังนั้นพวกที่เหลือคงมีพลังไม่พ้นสองคนนี้แน่นอน แต่ทำไมข้าจึงไม่รู้สึกตัวเลยล่ะ แต่ช่างเถอะไม่ว่าอย่างไร หากเจ้าพวกนั้นมาถึงจุดสังหารแล้วแล้วก็เขาจะส่งเป้าหมายของตนไปปรโลกด้วยมือข้างนี้ของข้าเอง นายน้อยเกิดอะไรขึ้น ลู่เอ๋อไม่เข้าใจว่าทำไมสีหน้าของนายน้อยนางดูเคร่งขรึมเช่นนี้ นางจึงถามเอ่ยปากถามออกมา แต่ถางอวี่มีความตื่นตัวค่อนข้างสูงและหัวไวพอ เมื่อเย่หยวนกล่าวแบบนั้น ถางอวี่ก็รู้ตัวในทันที ฮ่าฮ่าคงเป็นแค่หัวขโมยทั่วไป ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรหรอก เย่หยวนพูดอย่างไม่ค่อยสนใจ แม้เห็นเย่หยวนกล่าวเช่นนี้แต่ถางอวี่ก็ยังคงระแวงอยู่ นายน้อยเย่เจ้านั้นมันซ่อนตัวอยู่ที่ใดกัน โอ้ก็อยู่หลังโขดหินก้อนนั้นไง ข้าเดาว่าเจ้านั้นคงรอให้พวกเราไปถึงระยะก่อนจึงค่อยพุ่งออกมาโจมตีพวกเรา อารมณ์ของโชวอหยุนเพิ่งจะผ่อนคลายได้ไม่นาน เขาก็กลับมาตกใจอีกครั้งเมื่อได้ยินเย่หยวนกล่าวแบบนั้น เพราะคนที่อยู่หลังโขดหินในตอนนี้ก็คือเขาเองมิใช่หรือ เจ้านั้นคิดจะกดดันข้าหรือ ข้าโชวอหยินเป็นถึงนักฆ่ามืออาชีพข้าไม่มีทางหลงกลเจ้าหรอกเด็กน้อย การหลอกล่อของเจ้าข้าดูออกหมดแล้ว นี่ เจ้าก็คิดมากเกินไปมัวแต่คิดมากแบบนี้มันไม่ดีต่อสุขภาพจิตเจ้าหรอก เย่หยวนได้ตะโกนขึ้นมาอีกครั้ง โชวอหยินสะดุ้งทันทีเมื่อได้ยินเช่นนั้น ในฐานะนักฆ่าโชวอหยินได้รับการฝึกฝนทางด้านจิตใจให้แข็งแกร่งมานับไม่ถ้วน แต่เพียงคำพูดไม่กี่คำของเย่หยวน มันก็ทำให้หัวใจของเขาเต้นไม่เป็นจังหวะเลย บ้าบ้านะ มันเป็นไปได้อย่างไร อีกฝ่ายเป็นเพียงระดับหนึ่งเท่านั้นแท้ๆ เจ้าเด็กบ้านั้น มันอ่านความคิดของข้าออกได้อย่างไรกัน และจู่ๆเสียงเหล่านั้นก็หยุดลงโชวอหยินได้ยินเสียงฝีเท้าที่ค่อยๆเข้าใกล้โขดหินที่เขาซ่อนอยู่เรื่อยๆ โชวอหยินตระหนักแล้วว่า เขานั้นอับโชคอย่างมากในขณะนี้เย่หยวนได้รู้ตั้งแต่แรกแล้วว่าเขากำลังจับตามองอยู่ตลอดและพยายามกดดันเขา ในตอนนี้โย่หยินไม่มีทางเลือกอื่นแล้วนอกจากออกไปเผชิญหน้ากับพวกเขาทั้งสาม เมื่อเขาได้พุ่งออกไป ก็พบกับทั้งสามคนและหนึ่งในนั้นได้เผยรอยยิ้มแปลกๆให้แก่เขา ซึ่งคนที่เผยรอยยิ้มแบบนั้นออกมาเป็นใครไปไม่ได้นอกจากเป้าหมายของเขา เย่หยวนนั่นเอง จะเจ้ารู้ตัวได้อย่างไรกัน โชวอหยินถามออกมาด้วยความวิตก เขาไม่เข้าใจเลยว่าทั้งๆที่เป็นเพียงระดับหนึ่งแท้ๆแต่ทำไมถึงรู้ว่าเขาได้แอบซุ่มได้กัน สิ่งที่เขาอยากรู้ที่สุดคือ การพรางตัวของตนผิดพลาดตรงไหนกัน นักฆ่าระดับทองแดงแห่งโม่ซานได้พ่ายให้กับเหล่ามือใหม่ทั้งสามคนนี้นะหรือ เจ้าอยากรู้อย่างนั้นหรือ ว่าข้ารู้ได้อย่างไร เย่หยวนดูราวกับไม่ค่อยเต็มใจที่จะบอกเท่าไหร่ เขาไม่สามารถบอกนักฆ่าคนนี้ได้ว่า เขาสามารถสัมผัสจิตสังหารที่แผ่ออกมาจากตัวนักฆ่าผู้นี้ได้ ช่างเถอะ มันถึงเวลาตายของพวกเจ้าแล้ว ในตอนที่โชวอหยินกำลังจะพุ่งโจมตี จู่ๆเขาก็หยุดชะงักไปในทันที นั่นนี่เจ้า แก่นแท้แห่งปราณระดับสามอย่างนั้นหรือ ไม่ใช่ตามที่ข้อมูลบอกไว้นี่ ตอนที่ยี่สิบสอง เก้าพริบตา โชวอหยินใช้เวลาถึงสองวันในการเตรียมตัว และข้อมูลที่เขามีคือเป้าหมายของตนเป็นเพียงระดับหนึ่งเท่านั้น แต่เป้าหมายที่เขากำลังเผชิญอยู่ในขณะนี้ไม่ใช่อย่างที่ข้อมูลบอกเลย เขาตระหนักได้ถึงพลังในตัวเย่หยวนทันทีว่าเป็นอาณาจักรแก่นแท้แห่งปราณระดับสาม สำหรับโชวอหยินไม่ว่าจะเป็นระดับหนึ่งหรือระดับสามก็มีค่าไม่ต่างกัน อย่างไรอย่างไรก็เป็นเพียงเศษโคลนที่สามารถฆ่าทิ้งได้ในทันที ทุกๆสามระดับในอาณาจักรแก่นแท้แห่งปราณนั้นถือว่าเป็นพื้นดินเดียวกัน แต่เมื่อจากระดับสามไปยังระดับสี่แม้จะดูเล็กน้อยแต่อย่าได้ประมาทเลยทีเดียว ความแข็งแกร่งของระดับสามและระดับสี่นั้นแตกต่างกันอย่างมาก เพราะระดับสามและระดับสี่เป็นดั่งรอยต่อขนาดใหญ่ที่ยากต่อการก้าวข้ามมาได้ เรียกได้ว่าการพัฒนาจากระดับสี่ไปยังห้ายังง่ายกว่าการพัฒนาจากระดับสามไปยังสี่ ในขณะที่โชวอหยินผู้เป็นระดับเจ็ดนั้นอยู่เหนือกว่าเย่หยวนถึงสองรอยแยกขนาดใหญ่ เขาจึงไม่รู้สึกว่าเย่หยวนจะสร้างปัญหาให้แก่เขาได้เลยแม้แต่น้อย แต่สิ่งที่โชวอหยินสงสัยคือ ข้อมูลที่นายจ้างนำมาให้นั้นไม่ถูกต้องหรือว่าเจ้าเด็กนี้สามารถพัฒนาตนเองได้เร็วแบบนี้ และโชวอหยินก็เชื่อในข้อแรกมากกว่า เพราะไม่มีทางเลยที่จะสามารถพัฒนาได้แบบนี้ภายใน สองสาม วัน การที่จะฝึกฝนจากอาณาจักรแก่นแท้แห่งปราณระดับหนึ่งไปยังระดับสามไม่มีทางทำได้ภายในเวลาอันสั้นแน่นอน มันคงเป็นเรื่องตลกหากเกิดขึ้นจริง นายน้อยเย่เจ้านี้คงเป็นปัญหาใหญ่ของพวกเราซะแล้ว ในระหว่างนี้ข้าจะถ่วงเวลาให้เอง นายน้อยและลู่เอ๋อจงหนีไปอีกเพียงประมาณสิบลี้ก็น่าจะถึงสำนักตันอู่แล้ว จากนั้นก็เร่งตามคนมาช่วย ถางอวี่ชักดาบขึ้นทันทีหลังพูดเสร็จและย่างเท้าก้าวขึ้นหน้าบังเย่หยวนและลู่เอ๋อไว้ เขารู้แค่เพียงเป้าหมายของนักฆ่าผู้นี้คือเย่หยวน แต่เขาก็ไม่สามารถรับรู้ได้ถึงพลังของนักฆ่าผู้นี้ได้เลย เขารับรู้ได้เพียงว่านักฆ่าคนนี้ไม่ได้รับมือง่ายๆแน่นอน แต่นายน้อยเย่นั้นมีบุญคุณต่อเขาและพ่อเขา แถมยังให้โอสถเสริมพลังระดับสูงอีกด้วย อาจกล่าวได้อีกอย่างว่าเย่หยวนคือผู้มีพระคุณอย่างมหาศาลต่อชีวิตเขา และสิ่งที่กำลังจะทำอยู่ตรงหน้าคือ การชดใช้พระคุณนั้นด้วยชีวิต แม้ถางอวี่จะเป็นผู้มีพรสวรรค์ด้านการต่อสู้แห่งสำนักตันอู่ก็ตาม แต่เมื่อเทียบกับโชวอหยินผู้มีประสบการณ์การต่อสู้และการฆ่ามันนับครั้งไม่ถ้วน ถางอวี่ก็ไม่อาจเทียบเคียงโชวอหยินได้เลย และการที่ถางอวี่บอกว่าจะถ่วงเวลาไว้ให้ นั่นหมายถึงเขาพร้อมที่จะสละชีวิตของตนแล้ว ในบรรดาทั้งสามคนถางอวี่คือผู้ที่แข็งแกร่งที่สุด ดังนั้นเขาจึงไม่ลังเลที่จะออกตัวมาปกป้องเลย เมื่อเห็นท่าทีของถางอวี่ที่ราวกับกำลังเผชิญกับปัญหาที่หนักอึ้ง ลู่เอ๋อก็เริ่มร้อนใจในทันที นายน้อยหนีไป ลู่เอ๋อกับพี่ถางจะคอยถ่วงเวลาไว้ให้เอง เมื่อเย่หยวนเห็นลู่เอ๋อเอาตัวบางๆของนางมาบัง เย่หยวนพลันหัวเราะพร้อมพูดว่า ลู่เอ๋อเจ้าเด็กโง่อย่างเจ้าจะทำอะไรได้มาหลบหลังข้าเร็ว ไม่ ลู่เอ๋อจะไม่ไปไหนทั้งนั้น ลู่เอ๋อตะโกนออกมา เมื่อพินิจเห็นการกระทำของถางอวี่และลู่เอ๋อ เย่หยวนแอบรู้สึกขำเล็กน้อยแต่ลึกๆแล้วเขาเองรู้สึกประทับใจกับการกระทำเช่นนี้ของทั้งสองคนมาก ประการแรก มนุษย์มักเผยท่าแท้ออกมาในยามที่ตกอยู่ในสภาวะวิกฤต และการกระทำของทั้งสองคนนี้ มันเกินความคาดหมายของเย่หยวนอย่างมาก เขาไม่คิดเลยว่าลู่เอ๋อจะห่วงชีวิตนายน้อยของตนมากกว่าชีวิตของนางเสียเอง และไม่น่าเชื่อว่าคนที่เพิ่งรู้จักอย่างถางอวี่จะออกมาปกป้องเขาด้วย แม้ว่าการช่วยชีวิตพ่อของถางหนุนจะเป็นเรื่องเล็กน้อย แต่สำหรับถางอวี่แล้วนั้นคือนาทีชีวิตของพ่อเขา ดังนั้นเขาจึงต้องการจะชดใช้บุญคุณนั้นด้วยชีวิตของตนเอง ประการที่สองทั้งๆที่พวกเขารู้ว่านักฆ่าที่อยู่ตรงหน้านั้นมีฝีมือที่ร้ายกาจอย่างมาก และหากเลือกที่จะปะทะแน่นอนว่าพวกเขาได้ตายอย่างแน่นอน แต่พวกเขาก็ยังจะเลือกเส้นทางนั้น ฮ่าฮ่าฮ่า เป็นฉากที่ซึ้งกินใจดีจริงๆ เย่หยวนมันคงจะดีหากเจ้าหุบปากตั้งแต่แรก อ๋อแล้วก็น้องสาวคนนั้นน่ะ เจ้าช่างงดงามและมีเสน่ห์เหลือเกิน ข้าชักจะทนไม่ไหวแล้วล่ะ โชวอหยินได้ระเบิดเสียงหัวเราะออกมาทันทีณตอนนี้โชวอหยินมั่นใจอย่างมากกว่า ที่เย่หยวนสัมผัสคิดการมีอยู่ของเขาได้ เขาจะต้องมีวรยุทธ์อะไรบางอย่างเป็นแน่ และเขาก็สนใจวรยุทธ์นั้นอย่างมาก ดังนั้นไม่ว่าอย่างไรเขาก็จะเค้นวรยุทธ์นั้นออกจากปากเย่หยวนให้ได้ นอกจากนี้ก็ยังมีสาวน้อยน่ารักที่มากับเย่หยวนอีก และนางก็ช่างงดงามเกินใจเสียเหลือเกิน ดังนั้นเขาจะปล่อยโอกาสทองแบบนี้ได้อย่างไรกัน พวกเจ้าหลีกทางไปซะ เย่หยวนดึงลู่เอ๋อและถางอวี่กลับไปยังด้านหลังของเขา ใบหน้าของเย่หยวนในตอนนี้คลี่เผยรอยยิ้มออกมา แต่มันเป็นรอยยิ้มที่เยือกเย็นเกินพรรณนา เมื่อโชวอหยินเห็นรอยยิ้มเช่นนั้น จู่ๆหัวใจของเขาก็ได้เต้นแรงขึ้น แรงขึ้น และจู่ๆร่างกายของเขาพลันสั่นเทาขึ้นโดยไม่รู้ตัว กะเกิดอะไรขึ้น โชวอหยินนั้นเป็นนักฆ่ามืออาชีพและฆ่าสังหารมาแล้วเป็นนับร้อยศพ แม้จะยืนอยู่กลางหิมะหรือต่อให้เป้าหมายที่อยู่ตรงหน้าจะเป็นคนระดับอาณาจักรหลอมรวมวิญญาณ เขาก็ไม่เคยสั่นขนาดนี้ มันไม่ทางเป็นไปได้ เขากำลังสั่นให้กับเป้าหมายที่เป็นเพียงอาณาจักรแก่นแท้แห่งปราณระดับสามที่อยู่ตรงหน้า โชวอหยินรู้สึกได้ว่าสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในวันนี้ ทุกอย่างมันผิดปกติอย่างมากภารกิจนี้ควรจะเป็นภารกิจง่ายๆเท่านั้นมิใช่หรือ เหตุใดมันถึงผิดปกติมากเช่นนี้กัน โดยปกติแล้วข้าและเจ้าไม่เคยมีเรื่องต่อกันมาก่อน ในคราแรกข้าแค่อยากเจรจาและหาทางออกสำหรับเรื่องนี้โดยคุยกันด้วยเงิน แต่ดูเหมือนคงไม่จำเป็นแล้ว เนื่องจากแกกล้าคิดเรื่องอกุศลกับลู่เอ๋อ ดังนั้น แกคงต้องตายแล้วละอย่าถือโทษโกรธข้าละกัน เมื่อพูดจบเย่หยวนได้เผยให้เห็นถึงแววตาอันเลือดเย็นออกมา เมื่อโชวอหยินได้เห็นเขาก็สั่นสะท้านไปถึงขั้วกระดูกดำเลยทีเดียว เมื่อมาถึงจุดนี้เย่หยวนได้กินโอสถบางอย่างที่เขาเตรียมไว้ก่อนออกเดินทางเข้าไป เนื่องจากเย่หยวนรู้อยู่แก่ใจดีว่าการเดินทางนี้จะไม่ราบรื่นเป็นแน่ เขาจึงได้หลอมโอสถบางชนิดเตรียมเอาไว้ โอสถชนิดนี้มีชื่อว่าโอสถจิตห้าธาตุมันถูกหลอมขึ้นโดยสมุนไพรทั้งห้าที่มีคุณสมบัติธาตุแตกต่างกันคือธาตุทองไม้ไฟน้ำและดินมันเป็นโอสถสำหรับผู้ที่อยู่อาณาจักรแก่นแท้แห่งปราณหลังจากที่กินเข้าไปพลังปราณจะเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลและเพิ่มขึ้นจนไปหยุดอยู่ที่จุดสูงสุดแห่งอาณาจักรแก่นแท้แห่งปราณภายในระยะเวลาหนึ่ง ห้าห้าห้าแค่เศษโคลนระดับสามไม่ว่าเจ้าจะมีกี่ร้อยชีวิตก็ฆ่าข้าไม่ได้หรอก ในตอนนี้ทั้งอารมณ์และสภาพจิตใจของโชวอหยินนั้นไม่สงบและรุ่มร้อนใจอย่างมากที่เขาพูดออกไปก็เพื่ออารมณ์เหล่านั้นให้หายไป และในวินาทีนั้นชิงงงดาบของโชวอหยินที่ซ่อนไว้ได้พุ่งออกมา ในฐานะที่เป็นนักฆ่าไม่ว่าวิธีใดโชวอหยินก็ต้องสังหารเป้าหมายให้ได้ดังนั้นเขาได้ติดตั้งอาวุธไว้ใต้ชายเสื้อของตนโชวอหยินหัวเราะด้วยความสะใจในขณะที่ดาบนั้นกำลังพุ่งไปยังหน้าเย่หยวน นายน้อยเย่ระวังถางอวี่และลู่เอ๋อได้ตะโกนดังลั่นอย่างพร้อมเพรียงแต่เสียงของพวกเขาก็ไม่มีทางเร็วไปกว่าดาบนั้นได้ดาบของโชวอหยินได้เสียบเข้าไปในร่างของเย่หยวนทันที นายน้อยนายน้อยเย่ทั้งถางอวี่และลู่เอ๋อได้เห็นฉากที่ไม่ควรเห็นก่อนที่จะร้องไห้ออกมา แต่โชวอหยินรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดแปลกไปทั้งทั้งที่ดาบของเขาเสียบเข้ากลางลำตัวของเย่หยวนไปแล้วแท้ๆแต่ทำไมมือของเขาถึงไม่รู้สึกถึงอะไรเลยล่ะ ไม่ว่าเหตุผลนั้นคืออะไรโชวอหยินได้ชักดาบออกมาก่อนอย่างรวดเร็วเพื่อป้องกันตัวและร่างของเย่หยวนก็ได้ล้มลงไปทันทีแต่เขาก็ยังสงสัยอยู่ดีว่าทำไมถึงรู้สึกแปลกเช่นนี้ สิ่งที่เขาจำได้ก็คือก่อนที่จะโจมตีเย่หยวนมันได้หยิบโอสถอะไรบางอย่างออกมากินก่อนแต่เขาก็คิดแค่ว่าโอสถเพียงเม็ดเดียวก็คงไม่สามารถสร้างปัญหาอันใดกับเขาได้แต่หากเป้าหมายเป็นคนอื่นเขาก็คงไม่เปิดโอกาสให้กินโอสถเช่นนี้แน่ ข้าคงวิตกเกินไปกับแค่คนคนหนึ่งที่ตายลงไปแล้ว ในตอนนี้เย่หยวนตายลงไปแล้วและศพของเขาก็อยู่ตรงหน้าประจักษ์ชัดถึงจะเป็นแบบนั้นแต่ในใจของเขาก็รู้สึกแปลกๆอยู่ดีเพราะเหตุใดกัน ทันใดนั้นจู่ๆศพของเย่หยวนที่ถูกแทงโดยโชวอหยินก็ค่อยๆจางหายไปจนเหลือแต่ความว่างเปล่า สิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้าโชวอหยินมันยังติดตาเขาอยู่เลย ฮ่าฮ่ามันไม่อันตรายไปหน่อยหรือที่เจ้าแสดงให้ข้าเห็นเมื่อสักครู่น่ะ เสียงของเย่หยวนทำให้โชวอหยินสะดุ้งโหย่งในทันที ปะเป็นไปไม่ได้ข้าแทงแกไปแล้วนี้ก้าวพริบตานั้นมันก้าวพริบตาจริงๆถางอวี่ตะโกนออกมาทันทีนายน้อยนั้นมันยอดไปเลยท่านยังปลอดภัยดีลู่เอ๋อตะโกนออกมาอย่างตกใจและโล่งใจในเวลาเดียวกัน ฮ่าฮ่าฮ่าแน่นอนข้ายังปลอดภัยดีดวงของนายน้อยเจ้านะแข็งยิ่งกว่าภูผา นายน้อยเย่ ท่านเคลื่อนไหวรวดเร็วจนใช้ก้าวพริบตาได้ แถมท่านก็ยังดึงประสิทธิภาพสูงสุดของมันได้อีกด้วย นี่มันพรสวรรค์ระดับพระเจ้าโดยแท้ ถางอวิตะลึงอย่างมากเมื่อได้เห็นการใช้วรยุทธ์นี้ของเย่หยวน ไม่หอรออกอ ก็แค่วรยุทธ์ธรรมดาทั่วไป สำหรับคนอื่นๆวรยุทธ์ก้าวพริบตานั้นเป็นวรยุทธ์ที่ใช้ยากมาก และยังต้องมีทักษะการเคลื่อนไหวที่รวดเร็วอย่างมาก แต่พลังในตอนนี้ของเย่หยวนมันไม่ใช่เรื่องยากเลย วรยุทธ์ก้าวพริบตาอาจจะดูสุดยอดยิ่งหลากประโยชน์ แต่มันเองก็มีข้อจำกัดอยู่ก้าวพริบตาสามารถใช้ได้แค่ในรัศมีเล็กๆเท่านั้น แอละมันเป็นเพียงวรยุทธ์ระดับหนึ่งจึงไม่ใช่วรยุทธ์ที่เก่งกาจอะไรปานนั้น แต่เนื่องจากชีวิตก่อนหน้าของเย่หยวนนั้นเกิดในดินแดนศักดิ์สิทธิ์ วรยุทธ์ระดับพีนอฐานเช่นนี้จึงเป็นไปไม่ได้เลยที่จะไม่เคยฝึกฝนติดตัวมาบ้าง แต่สำหรับแดนล่างสามัญชนแบบนี้เป็นอะไรที่ใช้และควบคุมยากในระดับหนึ่ง แม้แต่ในสำนักตันอู่วรยุทธ์ก้าวพริบตาก็หาใช่สิ่งที่ฝึกปรือกันได้โดยง่าย ไม่ต้องพูดถึงในอดีตเขาสามารถใช้มันอย่างคล่องแคล่ว เนื่องด้วยเหตุผลข้างต้นเอ่ยไป และรวมไปถึงในอดีตระดับการบ่มเพาะพลังของเย่หยวนเองก็อยู่สูงจนเกินขอบเขตที่ผู้คนแดนล่างทั้งมวลจะจินตนาการได้